สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีธาตุน้ำอ่ะ เน้นเจาะจงเฉพาะความรัก เน้นๆจัดเต็มกันไปทั้ง 3 ราศีนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอความกรุณาจากชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกและมีน กด subscribe กดติดตามช่อง Somma Taro ด้วย แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับส้มมะด้วยนะคะ ช่วงนี้ใครสนใจดูดวงความรักเน้นเฉพาะความรักทักแชท Facebook Somma Taro ส้มมะพยากรณ์นะ ส้มมะพยากรณ์ในเพจ Facebook 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท ทักแชทโอนเงินส่งสลิปแล้วก็พิมพ์คำถามมาเป็นข้อๆได้เลย หรือท่านใดท่านไหนเปิดพื้นดวงสถานการณ์โดยรวมทั่วไปในระยะนี้ถามฟรีไม่จำกัดคำถาม 259 บาทนะอ่ะ ส่วนใครจะเป็นสปอนเซอร์นะคะ อยากจะเป็นสปอนเซอร์ช่อง Somma Taro นะ ส่งสินค้าของคุณมาให้เรารีวิวได้หรือว่าฝากโฆษณาได้นะ ตอนที่เราอัดคลิปไปก็สามารถรีวิวสินค้าให้ได้โฆษณาให้ได้ติดต่อเข้ามาหลังไมค์ละกันเนาะสำหรับคนที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์ช่องให้กับเรานะจ๊ะอ่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง จนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัว ก็ชาวราศีธาตุน้ำเริ่มต้นจากชาวราศีกรกฎ คนราศีกรกฎไพ่ออกมาเป็น The High Priestess 1 ไม้เท้า 4 ไม้เท้า ถามว่าเป็นไพ่ที่ดีไหม เป็นไพ่ที่ดี โดยเฉพาะคนโสด เพราะ คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เจอรักครั้งใหม่ มีเกณฑ์จะได้เจอรักครั้งใหม่เป็นรักแรกพบ แล้วตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ข้อเสียของคนที่มีเสน่ห์ก็คืออะไร มันจะมีคนเข้ามาหาเราหลายคน หรือบางคนคนเขามีคู่มีเจ้าของอยู่แล้วก็เข้ามาหาเรา ไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ความลับ ความรักในความลับ ไพ่ดวงเมียน้อย ถ้าไม่มีเมียน้อยก็ไปเป็นเมียน้อยเขา หรืออะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นติงอย่างเดียวก็คือ คนที่จะเข้ามาจีบคนราศี กรกฎ ดูให้ดีว่าเขามีลับลมคมในอะไรหรือเปล่า หรือเขาโสดจริงไหม โสดสนิทไหม นอกนั้นไม่มีปัญหา เพราะว่ามันเป็นเสน่ห์ทั้งตัวคุณเองเนี่ยมันดึงดูดทั้งเพศเดียวกัน มันดึงดูดทั้งเพศตรงข้าม เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดเล่นๆ ไม่ได้จริงจัง ก็บริหารเสน่ห์สลับรางรถไฟไป แต่ถ้าคุณคิดจริงจังมั่นคง อยากจะเอาคนเนี้ยเป็นตัวเป็นตนเป็นคู่ชีวิต ดูให้ดี ดูให้ดีว่าเขามีแฟนอยู่แล้วไหม หรือมีเจ้าของอยู่แล้วไหม นอกนั้นไม่มีปัญหา เพราะยังไงก็เอาหัวเป็นประกันว่าคนราศีกรกฎได้เจอแน่นอน รักแรกพบเจอเพราะคนคนนั้นเข้ามาหาคุณด้วยเสน่ห์อะไรบางอย่าง หรือหลายๆคนเจอเพราะการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถามว่าดีไหม มันดีกับตัวคุณ เพราะว่าตัวคุณมีเสน่ห์ ความมีเสน่ห์ตรงนี้มันจะส่งผลในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูล ไอ้เรื่องของผลประโยชน์หรือหน้าที่การงานได้ แต่ระวังแค่เรื่องคนมีเจ้าของนะ แล้วคนมีคู่ล่ะ คนมีคู่คนมีแฟน ถ้าคบกันมาเป็นระยะเวลานาน ความรักมั่นคงและสุขงอม มีเกณฑ์จะได้แต่งงาน สี่ไม้เท้าคบกันมาเป็นระยะเวลานาน เกิดการเรียนรู้ เกิดเสถียรภาพละ มันเป็นเสถียรภาพทางความรักที่มั่นคง ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีคู่ ที่ตกลงปรงใจอยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน มีเกณฑ์ได้แต่งงานสำเร็จสมหวังดังใจ แต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว แล้วอยู่กันมานานแล้ว มันก็จะมีความเบื่อบ้าง ประกอบกับตัวคุณเองเนี่ยก็มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในที่นี้เนี่ย ต่อให้ไอ้คนที่มันจะเข้ามานะ เขารู้ว่าคุณมีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วก็ตาม มีครอบครัวแล้ว แต่ก็อยากได้ รู้ทั้งรู้ว่าตัวคุณไม่โสดแล้วนะ แต่เขาก็ยังอยากเข้าหาคุณ มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละ ว่าคุณจะเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วย ถ้าจะเล่นด้วยก็ปิดบังความลับให้ดี อย่าให้มีพิรุธ แต่ถ้าไม่เล่นด้วยก็คือจบปฏิเสธไปตัดปัญหาไป แต่ คนราศีกรกฎที่มีรักซ้อน หรือมีเมียสองเมียสาม มีสามีมีชู้มีกิ๊ก ตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ก็ระมัดระวังไว้ให้ดี ไม่ได้บอกว่าจะเลิก ไม่ได้บอกว่าจะมีปัญหา แต่จะบอกว่ามันอาจจะส่งผลต่อความ คือมันเป็นความรู้สึกอะที่เทาๆ มันอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าคนเราที่มีความลับอะมันจะรู้สึกว่ามีความกังวล แล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าไม่แฮปปี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แฟนจะจับได้หรอก แต่ตัวคุณเองจะรู้สึกไม่ค่อยดี กับอีกอันนึงสำหรับชาวราศีกรกฎช่วงนี้ต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมดลูกรังไข่อวัยวะเพศ เตือนไว้อันนี้ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะได้เจอคนใหม่ที่เป็นรักแรกพบ เจอแล้วถูกตาต้องใจเกิดความพึงพอใจระหว่างกันและกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรมหรืออะไร ก็ให้ระมัดระวังคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว สรุปโดยรวมนะ ความรักของคนราศีกรกฎอ่ะค่อนข้างที่จะดี แต่ติงแค่เรื่องของความรักในความลับกับคนที่มีเจ้าของนอกนั้นไม่มีปัญหานะ กับระมัดระวังในเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับมดลูกรังไข่ต่อมลูกหมากไว้ให้ดีทั้งหญิงและชาย ต่อไปราศีกรกฎกรกฎไปแล้วราศีพิจิก ราศีพิจิก10ถ้วย ราชาถือเหรียญและ10ไม้เท้า10ดาบ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่พัดพรากสูญเสีย พัดพรากสูญเสียอาจจะเป็นไพ่จากเป็นหรือจากตายไม่รู้ จากเป็นก็คือหลายคนมีเกณฑ์จะได้เลิกกัน นะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ทรยศหักหลัง คนมีคู่อันนี้ต้องระมัดระวัง คนมีคู่ต้องระมัดระวัง คนมีลูกมีครอบครัวแล้วมีอะไรแล้วเนี่ย บางครั้งมันจะมีเรื่องของความเจ้าชู้ มันจะมีเรื่องของความหลายใจหรือการนอกใจกันเกิดขึ้น แต่10ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่หักหลัง คุณไว้ใจสามีมากเกินไป คุณไว้ใจภรรยามากเกินไป แล้วเกิดการนอกใจกันเกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดการถูกเทกลางอากาศ ไปติดสาวคนใหม่ ไปติดหนุ่มคนใหม่ หรืออะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ก็ลองดูละกันเนาะ อย่าเพิ่งกระตกกระตากไป จับให้มั่นคันให้ตาย ถ้ามีพิรุธ หรือถ้ามีอะไรก็ใจเย็นๆก่อน นิ่ง หยุด แล้วก็ดูสถานการณ์ ถ้ามันเป็นไปตามคาด เป็นไปตามที่พูดก็นะ ก็จำเป็นต้องเคลียร์ แต่เคลียร์แล้วจะเอายังไง ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลดีไหม กลับมาดีเป็นเหมือนเดิมได้ก็ไปต่อแค่นั้น หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิก แฟนหรือคนรักอาจจะเจ็บหนักป่วยหนักหรือมีเกณฑ์เรื่องอุบัติเหตุนะ นอกนั้นก็ไม่รู้ว่ามันไพ่ขึ้นแบบนี้ก็จำเป็นต้องพูดแบบนี้ละกันเนาะ ระวังแค่2เรื่อง เรื่องแฟนนอกใจแล้วจะเลิกกันหรือมีปัญหาทะเลาะกัน กับเรื่องของแฟนหรือคนรักจะเจ็บหนักป่วยหนัก ห้ามด่าส้มมาว่าปากไม่ดีแต่ไพ่10ดาบอะความหมายของ10ดาบมันเป็นแบบนี้จริงๆ หรือกับอีกอันนึง สำหรับคนที่แต่งงานมีลูก อยากจะมีลูก มีครอบครัวอยู่แล้วแต่งงานกันแล้ว แล้วอยากจะมีลูก อันนี้ต้องระมัดระวังคุณผู้หญิงว่าการตกลูก การแท้ง คือการตกลูกไม่ใช่ <laughs> การตกเลือด ไม่ใช่การตกลูก การตกเลือด การแท้ง เพราะฉะนั้นนะคนท้องดูแลสุขภาพให้ดี แล้วคนที่อยากมีลูกก็ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเตรียมพร้อม เพราะว่า10ดาบอะมันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่บางครั้งมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าจะยินดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ สำหรับคนท้องดูแลสุขภาพระมัดระวังการแท้งลูกไว้ให้ดีแค่นั้น ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เจ็บมาขนาดนี้แล้ว move on ได้หรือยัง ถ้าคนที่ไม่ชัดเจนตอนนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทนต่อไป จบได้ก็จบซะนะ อย่าทำร้ายตัวเองอีกเลย ส่วนคนโสด สำหรับคนโสดราศีพิจิก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างฐานะ ตอนนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีสำหรับการมีคู่ โฟกัสไปที่เรื่องของงาน เงินและครอบครัวนะ เพราะว่า10ดาบเนี่ยเจ็บมาเยอะ ถูกทรยศ ถูกหักหลังมาเยอะ รักกี่ครั้งกี่ครั้งก็พังตลอด มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิก ใส่ใจดูแลคนในครอบครัว คนที่เรารักและคนที่รักเรา และสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวคุณเองและคนในครอบครัวจะดีกว่าเนาะ ช่วงนี้คนราศีพิจิกนะ ไม่ว่าจะโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีครอบครัวอยู่แล้วแนะนำให้ทำบุญลงศพ ทำบุญลงศพหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะจ๊ะ ต่อไปราศีมีน ราศีมีนไพ่เนี่ยได้8ดาบ ได้2ไม้เท้า ได้เด็กถือดาบ อย่าอวดดื้อถือดี อย่าทะเลาะกัน อย่ามีปัญหากัน อย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ อย่าอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นเป็นเหตุ อันนี้ให้ระมัดระวัง คนมีคู่เนี่ยมีเรื่องให้ปวดหัว มีเรื่องให้คิด ถ้าแฟนไม่จับผิดจนถึงขั้นติด GPS ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าแฟนไม่สนใจ แฟนเปลี่ยนไป หรือแฟนใส่ใจเราน้อยลง หรือบางคู่บางกรณีเป็นรักที่อยู่ห่างไกลกัน แล้วเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เกิดเป็นความทุกข์ เกิดเป็นความอึดอัด แล้วรู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงดี ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง ถ้าลดทิฐิ ถ้าลดเจ้าอารมณ์ ลดความใจร้อนลง หันหน้าเข้ามาคุยกัน พูดกันด้วยเหตุผลนะ และให้เกียรติซึ่งกันและกัน รักนี้จะไปต่อได้ แต่ ถ้าใคร สร้างปัญหาให้กันไม่จบไม่สิ้น หาแต่เรื่องทะเลาะ เอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ยังดื้อรั้น ยังอยากให้เขาตามใจ อยากให้มันเป็นไปตามที่ใจตัวเองปรารถนาต้องการ ท้ายที่สุดคนราศีมีนจะเป็นฝ่ายเจ็บเสียเองนะ อันนี้คือคำเตือน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอรักออนไลน์ รักออนไลน์หรือรักที่มาจากแอปพลิเคชัน แอปหาคู่ต่างๆ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้เจอชาวต่างชาติต่างภาษา เป็นรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แนะนำว่าให้ใจเย็นๆ ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ส่วนคนที่ยังไม่ move on จากความรักครั้งเก่า เอาผ้าปิดตาออกซะ อย่าไปจมปลักอยู่กับอดีต ความเศร้า ความผิดหวังในวันวาน มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเติมเต็มพลังบวก แล้วเปิดใจ นะ โลกใบนี้อาจจะมีคนดีๆอีกตั้งมากมายที่รอต่อคิวเข้าหาคุณนะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อันนี้ก็เหมือนกัน ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียว ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียว ถ้าเหนื่อยก็พักเถอะ อย่าฝืน อย่าดันทุรังนะ แค่นั้น ส่วนชาวราศีมีนทำบุญด้วย การบริจาคอะไรที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลตา หรือมูลนิธิโรคตา หรือทำบุญด้วยแสงสว่างเสริมดวงนะ จริงๆแล้วเนี่ย สำหรับคนราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนที่แฮปปี้สำหรับความรักสักเท่าไหร่ อยากจะให้เอาเวลาไปโฟกัสที่การเงินการงานความสำเร็จในชีวิตซะมากกว่า แต่ในเมื่อมันมีความรักเข้ามาแล้วสำหรับคนที่มีคู่ก็พยายามประคับประคองแล้วก็ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะ เพราะความรักเป็นเรื่องของคนสองคน จะให้มันตอบโจทย์ถูกใจเราไปเสียหมดทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปรับนะ และทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดก็พยายามเปิดใจก็แล้วกันเนาะ เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก็จงใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์เนาะ ส้มมาเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีธาตุน้ำ คนกรกฎ คนพิจิก และคนมีน วันนี้ลาไปก่อน สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทมา Somma พยากรณ์ใน Facebook นะ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ อย่าลืมส่งพลังบวกให้กัน แล้วก็ แชร์คลิปนี้ให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ